อาจารย์ครับ ผมขอถาม คนเราทำไมมีสองหู สองตา หนึ่งปาก หนึ่งใจ
ครับ นี่ท่านมหาพลอย หรือท่านอาจารย์พลอย ท่านได้ถามผมนะ เรื่องทำไมคนเราถึงมีสองหู สองตา หนึ่งปาก และหนึ่งใจ
ครับ
ผมจะขอตอบในข้อนี้ จริงแท้แค่ไหนให้ท่านเก็บพิจารณา การที่ธรรมชาติสร้างเรามามีสองหู คือหนึ่ง หูซ้ายและหูขวา ให้รับฟังคนถึงสองฝ่าย ฝ่ายนี้พูดมาอย่าเชื่อฝ่ายเดียว ให้เชื่อทั้งสองฝ่าย และต้องรับฟังอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน ถึงสร้างให้มีสองหู คือรับฟังคนทั้งสองฝ่าย สอง มีตาสองตา เพราะหนึ่ง ให้ดูในสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีของเขาของเราเช่นเดียวกัน สาม ทำไมต้องมีปากอยู่ตรงกลาง ให้ปากนั้นเป็นผู้ตัดสิน คือปากอยู่ตรงกลาง คือให้พูดตรงไปตรงมา ให้พูดในสิ่งที่เป็นความจริง ในสิ่งที่เป็นไปได้ ไม่เพ้อเจ้อ ไม่เกินกว่าที่มันเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ทำไมใจถึงต้องอยู่ฝั่งซ้าย เพราะใจคนเรานั้น ธรรมชาติเขารู้ว่าปากกับใจของมนุษย์เรา มันคิดไม่ตรงกับที่ปากพูด และที่ปากพูดมันก็ไม่ตรงกับที่ใจคิด เขาถึงได้สร้างให้แยกแยะออกจากกัน ไม่ให้สองสิ่งเนี่ยมันตรงกัน เพราะเขารู้ว่ามันคิดอย่างหนึ่ง มันพูดอย่างหนึ่ง นี่แหละครับ คือธรรมชาติสร้างให้มนุษย์เราได้เป็นอย่างนี้ ก็พิจารณาเอาตามว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดหรือไม่จริง ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ